คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอกคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ สาธุสาธุ ขอบุญบารมีปู่ทวดนะครับหลวงพ่อขอบุญบารมีปู่สวงนะครับก็จงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี พี่น้องได้มีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็สุดจุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียง ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับขอบุญบารมีปู่สวงนะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุด ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวย ลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิป สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับผมเห็นตรงกันผมมีโชคด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ตามทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยตั้งครับผมสวัสดีครับ